อืมพร้อมแล้วนะ น้ำจิ้มพร้อมแล้วครับ น้ำจิ้มเตรียมกินกับมะยงชิด มือตัวเองล้วนๆเลยค่ะอืม มะยงชิดยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องเราก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้อยากกินต้องได้กินเนาะพี่น้อง เป็นอีหยังวะติ เป็นมะยงชิด คว้านเม็ด เออแล้วก็น้ำจิ้มยั่วๆเฮ็ดเองพี่น้อง เห็นพี่เอเห็นอีหยังเขากินก็อยากกินนำเขา แต่ว่า บ้านเฮามันไกล อือกินไหมไอ้ มะ ครับ อืม อร่อยไหม อืม อือหือ เลิศ อืมอือหือ เฮ็ดปิเฮ็ดกินเองพี่น้อง เพราะว่าถ้าสมมุติเราว่าเราไปสั่งเขามันก็สิมีแบบว่า กุ้งแห้งมีอิหยังแบบเนี้ยมา เครื่องแบบหลายๆอย่าง แต่ว่า เราอะกินพวก เครื่องพวกนั้นบ่ได้ เพราะว่าช่วงเฮ็ดตาก็ต้องมีการ ดูแลเจ้าของนิดนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันครบเดือนหนึ่ง ก็เลยเฮ็ดกินเองซ้ำอันอยาก ถ้าสมมุติว่า หลังสงกรานต์ เขายังมีขายอยู่เดะ หมายถึงว่าพวกที่เขาเฮ็ดเป็นชุดกล่องละร้อยอะ ก็สิเอามากินรีวิวให้เบิ่ง อืม อืม อือหือ แต่ ยังเฮ็ดให้เนาะ เขาสิบ่ให้น้ำมันมานำจะค่อยเอาน้ำ อืม ทำ อือหือ กินพร้อมเปลือกมันบ่ค่อยหวาน แต่กินแบบถอดเปลือกถอดเม็ดออก อือหือ อร่อย ถึงว่าล่ะเขาว่ามันฟิน ฟินอีหลีพี่น้อง แต่ว่ามันเมื่อยยามเราเอาเม็ดออกส่ำนั้นล่ะ อืม เอาตัวที่ เอาตัวที่สีออกเหลืองๆที่ว่าเหมือนมันจะบ่สุกฉ่ำปานใดลองเบิ่ง อืม แบบที่บ่สุกมากนี่จะมีรสส้มหน่อยๆแต่ว่าให้อารมณ์ดีกว่าหวาน ถ้าหวานเจี๊ยบพอไปโดนไอ้น้ำปลาหวานเข้าไปปุ๊บ จอด อืม อื้อหือ เลิศเลออีกจักคำ เดี๋ยวสิได้จ่งไว้ให้เด็กน้อย ให้เขามาลองกินเบิ่ง เขาเว้าอยู่มื้อเช้าว่าเขาอยากกิน อืม อื้อหือ บ่อยากวางเลยบ่อยากวางถ้วยเลยพี่น้อง